กินคำใหญ่กว่านั้นแน่เกียบ
โอ้ยมันมันมันใช้มือกินไม่เป็นนะ
อย่างนี้ก็จะกินให้มันน่าอร่อยเห็นไหม
อืม
ผักเขาก็ฝานเอาแบบเนี้ย
อันนี้ผัดกูด ยายคนนั้นของยายคนนั้นอร่อยเนาะ
อืม
อ่อนๆดูท่าจะอร่อยมากอะ
โอ้โหตื่นแล้วเหรอลูก
ใช้มือจกเอานะคะจะได้แซ่บ
อืมผักกูดอร่อยเจี๊ยบ
จริงเหรอ
อืม
เอ็งไม่เคยกินนะบอกชีวิตนี้นะ
ไม่เคยกิน เหมือนผักปังเลย
เนาะ
เนาะ
อืม
ผักกูดอร่อย
มันอร่อยมันหอม
จ้าเอ๋ เครื่องบินไปส่งหรือยังลูก
ถึงแล้วเหรอเครื่องบินเนี่ย
เครื่องบินไปถึงหรือยังนะ เดี๋ยวแม่ดูให้เดี๋ยว
แต่ตอกินแรงแล้วมันแก่
เดี๋ยวแม่ดูให้ว่าถึงไหนแล้ว
ใช่ มันมันไม่สดแล้วเหม็นนะ เหม็นแรงแล้ว
อ๋อน่าจะพรุ่งนี้แหละลูกน่าจะพรุ่งนี้ครับเพราะว่ามันเพิ่งถึงคัดแยกสังขะเอง พรุ่งนี้พรุ่งนี้
หันพัดลมมาหา
ฮะ
หนูไปไหนมา
อ่ะ มันตกแล้วมันอบเนาะ
อืม
แทนเธอไปดูต้นไอ้ต้นแตงกวาแม่หน่อยสิ อยู่ในรั้วไหนเห็นไหมนั่นน่ะ ข้างๆต้นหมากน่ะมันเกิดหรือยัง มันเกิดไหมนั่นอู้เกิดแล้ว
เอ็งปลูกทุกอย่างนะบอกแมม
ใช่มันไหมนั่น
<laughs>
ใช่ไหมเออใช่เลย
ผัวใหม่หึงหวยแซงเมษาให้
อืม
แซงคอเลยอ่ะ
มีคนรด
ไม่ใช่หรอนะ
มีคนรดน้ำให้ไหมแม่นั่น
มันก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะก็อายุเยอะๆกันแล้วนะ
อืม
ฝนตกบ่
โอ้ป้าพี่หลงดูมีด
คุณเขาอย่าไปทำของแม่นะ
ถ้าแสงใจมือคนเลย ค่ะ อืมนิดนึงค่ะ
แม่ปลูกอะบอกหวยแม่ก่อนนะถ้าแม่ถูกหวยวันนี้แม่จะไปหาหนู
ขนขาบอกนะเจ็บด้วยเด้อ บอกนะเจ็บน้ำเด้อ
อะไรนะ
บอกตัวอื่นได้ไหม
ตัวเดิมบอกเฮ้ยเผื่อออกซ้ำนะ
บอกตัวอื่นได้ไหมลูก
บอกแต่ตัวเดิมนะ
อืม
บางทีก็เผื่อออกซ้ำก็ได้เนาะ
ที่แม่ปลูกไว้น่ะ ใช่แม่เป็นคนปลูกไว้
<laughs> ไอ้หนกสอง
คุณเขาคิดถึงแม่ไหม โอ้ยอย่าทำของแม่นะโอ้ตัวเดี๋ยวโอ้ล้มใส่แปลงผักแม่จะพังอ่ะ
มันไม่รู้จนโตขนาดนี้แล้ว
ใช่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูแล้วแม่ไม่ให้ดูแล้วเออเดินไป
เดินไปใส่วัด
กางเกงหลุดตูดบอลน่ะระวังดึงไม่ขึ้น
ถูกสามตัวตรงสักทีเถอะโทษชีวิตนะสักร้อยคูณร้อย
ยก
แล้วถือว่าคูณร้อยเนี่ยเป็นแสนมันจบเลยนะ
อืม
ใช่ ก็จะอยู่เฉยๆสักสามสี่เดือน
อืม
ยกกางเกงให้น้องน้อย
เอ้า
ไอ้อ้วน
เราต้องซื้อรอบไหน
หืม
เราต้องซื้อรอบไหน
หวยไทยเหรอ หวยลาวแหละไทยไม่ถูกหรอก
ใช่ แล้วซื้อรอบไหนรอบสองทุ่มเหรอ
เออลาวสองทุ่มครึ่งลาวใหญ่เขาไง
อืม
วันนี้มีลาวใหญ่ หรือจะเก็บเงินไว้ซื้อนู่นทีเดียวก็ได้แล้วแต่
ก็เราใหญ่ไง
ที่จะซื้อฮานอย
ฮานอยเขาตอนไหน
หก หกโมงครึ่ง
อืมแบ่งเอ้ยผมต้องซื้อห้าบาทก่อน
อืม
แบ่งซื้อห้าบาทก่อน เดี๋ยวตำรวจมาจับกันสองคน
ฮะ
เดี๋ยวตำรวจมาจับเราสองคน
<laughs> อืมก็แม่หวยนี่แบบ มันมาอัดคลิปกินทำไมวะเขาจะ
อืม พี่หลง
อืม
ศูนย์หกสี่
อืมตัวนี้แหละ
สามศูนย์หกสี่
ตัวนี้แหละ น่ากลัวนะคนทุกวันนี้
ใช่ ดูหน้าตามันก็ไม่น่าจะเป็นคนโหดร้ายเลยเนาะ
อืมมันคนหน้าตาซื่อๆอะ
อืมหน้าตาซื่อๆดูแล้วแบบไม่น่าจะมีพิษมีภัยแต่ก็น่ากลัวนะ แซ่บมากเลยค่ะกินด้วยกันนะคะ
แบ่ง
ดราม่าไป
คุณขาว
แวะหันไปดราม่ากันนะ
อืม
เอ๊ะทำไมอยู่ไม่รู้จักนิ่งเหรือทำอะไรลูก แต่งกล้องมาอาแอฟ
โดนโดนลมแป๊บเดียวไม่กรอบแล้วอ่ะ
ดูกางเกงก็ดึงไม่ขึ้นโอ้ย
ใช่
ว่าใส่เหมือนใส่เหมือนแม่เหรอวะแม่ก็ใส่รูตูดเหมือนกัน
น่ะเหนียวแล้วนะ อืมไหน
โอ้โห ชาเลงไทยวะสวยจังเลย
พอถีบไม่แห้งถีบไปเยอะอ้วน
มันพริ้วมาก ไม่ติดขัดเลย
โอ้เลขเยอะเลยพี่หลงวันเนี้ย
ฮะ
เลขเยอะเลยวันเนี้ย
เอา
เจ็บ เอ็งอย่ามองเยอะหมามองตัวเดียวพอ
ยิ่งมองเยอะยิ่งเยอะวะ
มันไปโรงเรียน
ใช่
อืม
ทุกอย่างหายหมดนะแต่ว่ายกเว้นฟัน
ก็เอาแค่รถคันเมื่อกี้ก็พอแล้วมั้งจำได้ไหมเลขอะไรเมื่อกี้เนี่ยลืม
ฮะ
คันรถรถคันเมื่อกี้เนี่ย
เขาครับ
หกศูนย์สี่บาท
ใส่กางเกงก็กลับด้าน
อืม
สามหกศูนย์สี่
โอ้
มาให้ทำศูนย์หกสี่
อ่าหกเอาซื้อสามตัวหลังไง
อืม
ผักกูดอร่อยว่ะเจี๊ยบ
ถ้าถ้าถ้าเรา
ถ้ามันสดกว่านี้น่าจะอร่อย
ใช่
น่าจะกินแบบกรึบๆเลยอ่ะ
อืม ต้องหาไปหาซื้อต้นหูอ่ำยายคนนั้นเนาะ
อืม แบบยอดอวบๆน่ะ
อืม อันเนี้ยส่วนใหญ่มันแก่แล้วมาแต่ใบมาให้เราอ่ะ
ก็ มัดเบลเลอร์ได้นิดเดียว
อืม มันแก่มากเลยอะ เดี๋ยวเข้าไปหาซื้อใหม่
อืม
เอาที่อ่อนๆหน่อย
เขาครับ อะไรนะ ทำไมนะลูก อะไรนะ
อะไรก็โทษแต่ชัชชาติทุกอย่าง
<laughs> อะไรก็ผู้ว่าผู้ว่าเนาะ
อืม
อะไรก็ต้องผู้ว่า
อืม เกิดมาเป็นนายกกับผู้ว่านี้
คนเหนือเลยเนาะ
ไม่ต้องอยากเป็นหรอก
ใครสังเกตไหมใครเป็นแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนเนี่ยหัวงอตัว ตัวแก่ไปเยอะเลยอะ ทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้ไม่เป็นก็ดูดีอยู่นะเป็นปุ๊บแก่เลย
ตอนสมัยอภิสิทธิ์เนาะแฮไม่เป็นอย่างหรอ
เป็นปุ๊บแก่เลย ไม่ได้แก่ธรรมดานะแก่จนแบบแก่เลยอะ แหมมิงไม่มากินหวามันไม่หมดนี่
เอ็นปรายบอยบอก
เยอะเกินเนาะ
รู้อันยังใหญ่เนาะ
เออเยอะเกินอะ
กินแค่สองจับก็อิ่มแล้วขนมจีนอ่ะอันใหญ่ไปซื้ออีก
อืม เจ๊ไม่พอกิน
มาก็ได้นัดผ่าวันอังคารเลยก็รัดคิวให้
ใช่
มา
ตรวจชิ้นเนื้อแล้วใช่ไหม
ไม่ตรวจเลย
ผ่าเลยบ่
เมื่อวานอ่ะแค่ตรวจแบบหมอบอแมนเฉพาะทางไหม
อืม
มันเลยที่เขานัดคือหมอเฉพาะทาง
อืม
นัดปุ๊บเขาแบบ ข้ามมึงเต็มเต้าแล้วอ่ะ
เขาเห็นว่าไม่แบบมัน
อืมแล้วเขาก็รัดคิวให้รัดคิวให้เร็วที่สุดก็คือวันจันทร์อาทิตย์หนึ่ง
แบบ อืม
คือไม่ไหวแล้วแบบมันใหญ่อ่ะ
อืม
แล้วมันเสี่ยงแบบเข่ากระดูกนะอ้วนเข้าใจไหมกับเขาอวัยวะอื่นอ่ะ
ก็ใช่ไง เพราะว่าอันนี้ตรงนมมันตัดทิ้งเลยได้
อืม เขาก็นัดตัด แล้วก้อนใหญ่ขนาดนั้นมันก็ต้องมีสิทธิ์ที่มันจะแบบกัดเข้าไปข้างในได้แล้วอ่ะ
ใช่
ต้องคำดูนมตลอดอ่ะเจ๊
อืม
เป็นก้อนนะรีบไปหาหมอเซนสองเซนสามเซน
ใช่
ยังต้องตัด
ไม่ให้มันลามเนาะ
ให้ให้แต่มันมิลนึงอ่ะให้
เขาให้คลำตั้งแต่รักแร้
ให้แต่เรา
อืม
เป็นแค่มิลนึงอ่ะอ้วนก็ต้องตัดหน้าอกเพราะว่าเชื้อมันลามต้องตัดแค่รู้ว่าเป็นก็คือตัดอย่างเดียวอาการไหนก็ต้องตัด
ตัดทิ้งอย่างเดียวเนาะ อืม น่ากลัวเนาะมะเร็ง
จีนะโทรเถอะแม่จ้า
แล้วมันเครียดอยู่นะ
อืมโหค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆที่แบบอืมแล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เนาะ
จีนะ
ถ้าไปส่งดูในเฟซไออาร์ตน้องแกผมแรง เฮ้ย ไม่ต้องไปหาหมอหรอกนะ
ดง
เดี๋ยวไปหาแล้วหาผู้เจอนู่นเจอนี่
จีตรวจ
อืม
แพทย์นะจีตรวจตื่นเนี่ยนี่ฉันเนี่ยนะไปผ่าตัดด่วนเลย
อืม
จนเต็มเต้าแล้วอ่ะ
อืม ตัดแล้วก็ยังต้อง ไม่รู้จะหายหรือเปล่าไม่หายหรอกเนาะ
ตรวจแรงแล้วนะ
มะเร็งมันกินไปเรื่อยๆมันไม่หายหรอก อืมดูดิ ดีเทวะ
จีโจจีโจโอซอแซงซอแซงค่ะเนาะ
มันเสียค่าไฟ
แต่ก่อนเรียนโกนนี้
โอ้ยไหนจะกินข้าวจะกินขนมจีนเองให้เราอ้วนไปถึงไหนเจี๊ยบ
ไม่อ้วนไปกว่านี้แล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ
ไอ้รวยอิงจีบ้าง
อิ่มแล้วบอก
อืม กินหมดก็ทิ้งมันเยอะเหรอ
อืมแต่ว่าก็ไม่อร่อยแล้วเนี่ย
ใช่มันอืดแล้ว
อืม
เออดะเบิ่งแตงกวาเนอะฮีไว้ปุยส้มปุยนาล็อกเนอะวะ
วุ้นแค่อย่าให้มันลามไปที่อื่นเนี่ยแค่อย่างเดียว
ยายเล็กที่ขายข้าวให้เรากินกันน่ะข้าวราดแกงน่ะที่เราชอบซื้อกินน่ะ แกก็เป็นนะทุกวันนี้ผมแกก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วเด้ แกไปคีโมคีโมหนึ่งผมแกกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ถ้ามันไม่ลามไปที่อื่นนะเจี๊ยบมันได้
ใช่ เราบอกโอ้ยายนี่เก่งจังเลยอ่ะแกอดทนไปคีโมจนหายผมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ถ้าร่างกายอ่อนแอคีโมไม่ได้นั่นแหละมันจะ
อืม แกคีโมจนผมแกกลับมาเหมือนเดิมอ่ะผมเหมือนเดิมแล้วอ่ะผมเต็มหัวเลย มึงทำอะไรอีกอะ
ล้างกระทะ
อ๋อคิดว่าจะทำอะไรกินอีกตกใจ
ไปดูที่กินหลายไปหมดเก็บเลย
เองไง
กินมะม่วงอะไรอยากกินมะม่วง
ขอบคุณเลย
กินสบายเขาสิเนาะ ข้างไข่เขาล่ะ เอา อะไร ถ้ามายายคะ นี่เล่นโทรศัพท์อีกเนี่ย
ไปคลองสงัดนะไป
บอกหวยสาวหน่อยลูก
แสดงโทจีนะไป
เร็วตัวเดียวเร็ว ฮะ บอกหวยสาวหน่อยเร็วสามตัวตรงเร็ว ตัวไหน ฮะ ฮะ เดี๋ยวสาวพิมพ์ไปได้ว่ามันแมนบ่ แมนบ่ โอเคโอเค สาวถูกหวยสาวไปหาเลยสามตัวตรงโอเคไหม
ไปพร้อมแหม่มพอดีแล้ว
เดี๋ยวสาวถูกหวยสาวนะโทรไปหาเลย
ไปเด นะไปเนาะ
อยากดูยังไง
พาไปหน้า
อุ้ย ไหนไหนมันคุณยายแล้วไปเรื่องเยอะแถะ เอาคนเลย อ่ะ อืมนิดหนึ่งค่ะ
แม่ปลูกบอกหวยแม่ก่อนนะถ้าแม่ถูกหวยวันนี้แม่จะไปหาหนู
คุณขาวบอกนะเจ็บด้วยเด้อ บอกนะเจ็บน้ำเด้อ
อะไรนะ
บอกตัวอื่นได้ไหม
ตัวเดิมบ่เฮ้ยพอออกซ้ำนะ
บอกตัวอื่นได้ไหมลูก
บอกแต่ตัวเดิมนะ
อืม
บางทีก็เผื่อออกซ้ำก็ได้เนาะ
ที่แม่ปลูกไว้น่ะ ใช่แม่เป็นคนปลูกไว้
ไอ้หนกสอง
คุณเขาคิดถึงแม่ไหม โอ้ยอย่าทำของแม่นะโอ้ตัวเดี๋ยวโอ้ล้มใส่แปลงผักแม่จะพังน่ะ
มันไม่ลูกจนโตขนาดนี้แล้ว
ใช่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องดูแล้วแม่ไม่ให้ดูแล้วเออเดินไป
เดินไปใส่วะ
กางเกงหลุดตูดบอลน่ะระวัง
ถูกสามตัวตรงสักทีเถอะรอดชีวิตหน่อยสักร้อยคูณร้อย
ยก
ร้อยถูกร้อยคูณร้อยเนี่ยเป็นแสนมันจบเลยนะ
อืม
ใช่ ก็จะอยู่เฉยๆสักสามสี่เดือน
อืม
ยกกางเกงให้น้องน้อย
เอ้า
ไอ้อ้วน
เราต้องซื้อรอบไหน
หืม
เราต้องซื้อรอบไหน
หวยไทยเหรอ หวยลาวแหละไทยไม่ถูกหรอก
ใช่ แล้วซื้อรอบไหนรอบสองทุ่มอ่ะ
เออลาวสองทุ่มครึ่งลาวใหญ่เขาไง
อืม
วันนี้มีลาวใหญ่ หรือจะเก็บเงินไว้ซื้อนู่นทีเดียวก็ได้แล้วแต่
ก็เราใหญ่ไง
ที่จะซื้อฮานอย
ฮานอยเอาตอนไหน
หก หกโมงครึ่ง
อืมแบ่ง เอ้ยผมต้องซื้อห้าบาทก่อน
อืม
แบ่งซื้อห้าบาทก่อน เดี๋ยวตำรวจมาจับกันสองคน
ฮะ
เดี๋ยวตำรวจมาจับกันสองคน
<laughs> อืมก็แม่หวยนี่แบบ มันมาอัดคลิปกินทำไมวะเขาจะว่า
อืม พี่หลง
อืม
ศูนย์หกสี่
อืมตัวนี้แหละ
สามศูนย์หกสี่
ตัวนี้แหละ น่ากลัวนะคนทุกวันนี้
ใช่ ดูหน้าตามันก็ไม่น่าจะเป็นคนโหดร้ายเลยเนาะ
อืมมันคนหน้าตาซื่อๆอะ
อืมหน้าตาซื่อๆดูแล้วแบบไม่น่าจะมีพิษมีภัยแต่ก็น่ากลัวนะ แซ่บมากเลยค่ะกินด้วยกันนะคะ
แบ่ง
ดราม่าไป
บุงขาว
แวะหันไปดราม่ากันนะ
อืม
เอ๊ะทำไมอยู่ไม่รู้จักนิ่งเหรอทำอะไรลูก แต่งกล้องมาอาแอบ
โดนโดนลมแป๊บเดียวไม่กอดแล้วอ่ะ
ดูกางเกงก็ดึงไม่ขึ้นโอ้ย
ใช่
โอ้ใส่เหมือนใส่เหมือนแม่เหรอวะแม่ก็ใส่หลุดตูดเหมือนกัน
น่ะเหนียวแล้วนะ อืมไหน
โอ้โหชาเลงไทยวะสวยจังเลย
พอถีบไม่แห้งถีบไปเยอะอ้วน
มันพริ้วมาก ไม่ติดขัดเลย
โอ้เลขเยอะเลยพี่หลงวันเนี้ย
ฮะ
เลขเยอะเลยวันเนี้ย
เอา
เจ็บ เอ็งอย่ามองเยอะหมามองตัวเดียวพอ
ยิ่งมองเยอะยิ่งเยอะวะ
มันไปโรงเรียน
ใช่
อืม
ทุกอย่างหายหมดนะแต่ว่ายกเว้นฟัน
ก็เอาแค่รถคันเมื่อกี้ก็พอแล้วมั้งจำได้ไหมเลขอะไรเมื่อกี้เนี่ยลืม
ฮะ
คันรถรถคันเมื่อกี้เนี่ย
เขาครับ
หกศูนย์สี่บาท
ใส่กางเกงก็กลับด้าน
อืม
สามหกศูนย์สี่
โอ้
มาให้ทำตุนหกตี
อ่าหกเอาซื้อสามตัวหลังไง
อืม
ผักกูดอร่อยว่ะเจี๊ยบ
ถ้าถ้าถ้าเรา
ถ้ามันสดกว่านี้น่าจะอร่อย
ใช่
น่าจะกินแบบกรึบๆเลยอ่ะ
อืม ต้องหาไปหาซื้อต้นหูอ่ำยายคนนั้นเนาะ
อืม แบบยอดรวบๆอ่ะ
อืม อันเนี้ยส่วนใหญ่มันแก่แล้วมันเอาแต่ใบมาให้เราอ่ะ
ก็ มัดเบลเลอร์ได้นิดเดียว
อืม มันแก่มากเลยอะ เดี๋ยวเข้าไปหาซื้อใหม่
อืม
เอาที่อ่อนๆหน่อย
เขาครับ อะไรนะ ทำไมนะลูก อะไรนะ
อะไรก็โทษแต่ชัชชาติทุกอย่าง
<laughs> อะไรก็ผู้ว่าผู้ว่าเนาะ
อืม
อะไรก็ต้องผู้ว่า
อืม เกิดมาเป็นนายกกับผู้ว่านี้
คนใหญ่เลยเนาะ
ไม่ต้องอยากเป็นหรอก
ใครสังเกตไหมใครเป็นแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนเนี่ยหัวงอตัว
อืม
ตัวแก่ไปเยอะเลยอ่ะ ทุกคนเลยเนาะ ตอนยังไม่เป็นก็ดูดีอยู่นะเป็นปุ๊บแก่เลย
ตอนสมัยไปสิเนาะแฮมันเป็นอย่างเหรอ
<laughs> เป็นปุ๊บแก่เลย ไม่ได้แก่ธรรมดานะแก่จนแบบแก่เลยอะ แหมมันไม่มากินหวามันไม่หมดนี่
เอ็นไรบอยบอก
เยอะเกินเนาะ
รู้อันยังใหญ่เนาะ
เออเยอะเกินอ่ะ
กินแค่สองจับก็อิ่มแล้วขนมจีนอ่ะอันยังไปซื้ออีก
อืม เจ๊ไม่พอกิน
มาก็ได้นัดผ่าวันอังคารเลยก็รัดคิวให้
อืม ใช่
มา
ตรวจกินมาแล้วใช่ไหม
ไม่ตรวจเลย
ผ่าเลยบอก
เมื่อวานอ่ะแค่ตรวจแบบหมอบอแมนเฉพาะทางไหม
อืม
มันเลยที่เขานัดคือหมอเฉพาะทาง
อืม
นัดปุ๊บเขาอะ ข้ามมึงเต็มเต้าแล้วอ่ะ
ก็เห็นว่าไม่แบบมัน
อืมแล้วเขาก็รัดคิวให้รัดคิวให้เร็วที่สุดก็คือวันจันทร์อาทิตย์หนึ่ง
อืม
คือไม่ไหวแล้วแบบมันใหญ่อ่ะ
อืม
แล้วมันเสี่ยงแบบเข่ากระดูกนะอ้วนเข้าใจไหมกับเข่าอวัยวะอื่นอ่ะ
ก็ใช่ไง เพราะว่าอันนี้ตรงนมมันตัดทิ้งเลยได้
อืม เขาก็นัดตัด แล้วก้อนใหญ่ขนาดนั้นมันก็ต้องมีสิทธิ์ที่มันจะแบบกัดเข้าไปข้างในได้แล้วอ่ะ
ใช่
ต้องคำดูนมตลอดอ่ะเจ๊
อืม
เป็นก้อนนะรีบไปหาหมอเซนสองเซนสามเซน
ใช่
ยังต้องตัด
ไม่มันลามเนาะ
ให้ให้แต่มันมิลนึงอ่ะให้
เขาให้ทำตั้งแต่รักแร้
ให้แต่เรา
อืม
เป็นแค่มิลนึงอ่ะอ้วนก็ต้องตัดหน้าอกเพราะว่าเชื้อมันลามต้องตัดแค่รู้ว่าเป็นก็คือตัดอย่างเดียวอาการไหนก็ต้องตัด
ตัดทิ้งอย่างเดียวเนาะ อืม น่ากลัวเนาะมะเร็ง
จีน่าโทรตอบแม่จ้า
แล้วมันเครียดอยู่นะ
อืมโหค่าใช้จ่ายต้องชิ้นนั้นไว้คือแบบอืมแล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เนาะ
จีน่า
ไปไปส่งดูในเฟซให้อาร์ตน้องแกผมแรง เฮ้ย ไม่ต้องไปหาหมอหรอกนะ
ดง
ไปหาแล้วหาผู้เจอนู่นเจอนี่
จีตรวจ
อืม
แพทย์นะจีตรวจตื่นอย่างนี้ฉันเนี่ยนะไปผ่าตัดด่วนเลย
อืม
จนเต็มเต้าแล้วอ่ะ
อืม ตัดแล้วก็ยังต้อง ไม่รู้จะหายหรือเปล่าไม่หายหรอกเนาะ
ตรวจแรงแล้วนะ
มะเร็งมันกินไปเรื่อยๆมันไม่หายหรอก อืมดูดิ ดีเทวะ
จีโจจีโจซอแซงซอแซงฮะเนาะ
มันเสียค่าไฟ
แต่ก่อนเรียนกูนี้
โอ้ยงั้นจะกินข้าวไม่กินนมจีนเองให้เราอ้วนไปถึงไหนแจ๊บ
ไม่อ้วนไปกว่านี้แล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ
ไอ้รวยอิงจีบ้าง
อิ่มแล้วบอก
อืม กินหมดก็ทิ้งมันเยอะเหรอ
อืมแต่ว่าก็ไม่อร่อยแล้วเนี่ย
ใช่มันอิ่มแล้ว
อืม
rồi đã bưng tên qua nữa hi với bôi sông bôi nó lo nữa quá.
วุ้นแค่อย่าให้มันลามไปที่อื่นเนี่ยแค่อย่างเดียว
ยายเล็กที่ขายข้าวให้เรากินกันน่ะข้าวราดแกงน่ะที่เราชอบซื้อกินน่ะแกก็เป็นนะทุกวันนี้ผมแกก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วเด้แกไปคีโมคีโมหนึ่งผมแกกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ถ้ามันไม่ลามไปที่อื่นนะเจี๊ยบมันได้
ใช่เราบอกโอ้ยายนี้เก่งจังเลยอ่ะแกอดทนไปคีโมจนหายผมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ถ้าร่างกายอ่อนแอคีโมไม่ได้นั่นแหละมันจะ
อืมแกคีโมจนผมแกกลับมาเหมือนเดิมอ่ะผมเหมือนเดิมแล้วอ่ะผมเต็มหัวเลยมึงทำอะไรอีกอะ
ล้างกระทะ
อ๋อคิดว่าจะทำอะไรกินอีกตกใจ
ไปหยิบไปทิ่มหลายไปหน่อยเจี๊ยบเอ้ย
เองไง
กินมะม่วงอะไรอยากกินมะม่วง
ขอกินเลยได้ไหม
กินสบายเขาตีเนาะ ข้างไข่เขาล่ะ เอ้า อะไร ถ้ามายายคะ นี่เล่นโทรศัพท์อีกเนี่ย
ไปคลองสงัดนะไปละ
บอกหวยสาวหน่อยลูก
เอาตะแรงโทจีนะไป
เร็วตัวเดียวเร็ว ฮะ บอกหวยสาวหน่อยเร็วสามตัวตรงเร็ว ตัวไหน ฮะ ฮะ
ศูนย์
เดี๋ยวสาวพิมพ์ไปได้ว่ามันแมนบ่ แมนบ่ โอเคโอเค สาวถูกหวยสาวไปหาเลยสามตัวตรงโอเคไหม
ไปพร้อมแหม่มพอดีแล้ว
ไปมาอยู่กับคนเขามากลับบ้าน
ไปสาวถูกหวยสาวนำเบอร์โทรไปหาเลย
ไปเด ไปเด นะไปเนาะ เหนื่อยกลับบ้านยายไม่ต้องทำอุ้ยคุณเขาไม่อยากอยู่อย่างนี้
อยากอยู่ยังไง
พาไปหน้า
อุ้ย
คุณเขาไม่อยากอยู่อย่างนี้ไม่อยากอยู่
ไหนไหนมันคุณยายแล้วไปเรื่องเยอะแท้